เทพกินแหลกเทพกินแหลกเทพกินแหลกเทพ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 กินแหลก
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เป็นที่รักและ FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมเทพกินแหลกครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่าน ท่านผู้ชมนะครับทำเมนูเกี่ยวกับดอกคูณนะครับ ดอกคูณที่บานสะพรั่งอยู่ ตามริมถนนนะครับ เราไปเก็บมานะครับเนี่ยครับ เราจะทำเมนูอะไรไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ นำดอกคูณที่เราเก็บมานะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ ดอกคูณ มาเด็ด แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ เพื่อจะไปทำเมนูอาหารนะครับ นี่ครับ เราก็เริ่มเด็ดกันเลยดีกว่าครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ อากาศดีมากเลยครับ เรามาทำเมนูอาหารกัน วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาทำเมนู แกงส้มดอกคูณนะครับ ใส่ปลากระป๋องนะครับ แล้วก็ มี เมนูหนึ่งก็คือ ไข่เจียวดอกคูณนะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามรับชม กันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เด็ดดอกคูณก่อนนะครับ นี่ครับ ดอกคูณที่สวยครับ เราไปเก็บมา จากข้างริมทางนะครับ พอดีไปขี่รถมานี่ เห็นบานสะพรั่งโอ้สีเหลืองสวยงามมากเลยครับ ช่วงนี้ริมถนนนี่ ถ่ายรูป ก็สวยนะครับ เราลองกินดอกคูณสดๆกันนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงเหมือนอะไรเมื่อเราจะเอาไปทำอาหารนะครับ ลองดูนะครับ ดอกคูณก็มีรสชาติ ที่ออก ฝาดๆนิดๆออกไปเปรี้ยวหน่อยๆนะครับ เหมาะที่เราจะเอาไปแกงส้มได้ครับ ไปทำอาหารอะไรก็ได้ครับ ดอกคูณนั้น มี ต้นคูณนั้นมีประโยชน์ทั้งต้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกเป็นฝักนะครับ มันเป็นยาได้ครับ อันนี้ ดอกคูณเป็นยาระบายอ่อนๆนะครับ ก็ เด็ดดอกคูณเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ เราโขลกเสร็จแล้วนะครับ กับพริกแกง เอาเนื้อปลากระป๋องไปโขลกกับพริกแกงเสร็จแล้วนะครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับมีฟองขึ้นแล้วเราก็ใส่พริกแกงที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ไปเลยนะครับนี่ครับ พริกแกงที่เราตำไว้ พริกแกงส้มนะครับที่เราตำไว้กับ เนื้อปลากระป๋องนี่หอมเลยครับตอนนี้ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ใส่น้ำมะขามเปียกครับ ปรุงรสไปก่อน2ช้อนนะครับ ใส่น้ำปลาร้านะครับที่เราเตรียมไว้เป็น1ช้อนเพื่อความนัวนะครับ แล้วก็ เหยาะน้ำตาลไปหน่อยนะครับ มันจะได้มีความ เปรี้ยวความหวาน ความ อันนี้ครับขั้นตอนสำคัญ อย่างนึงก็คือนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ดอกคูณนะครับใส่ไปเลยครับ หอมมากครับท่านผู้ชม ครับ ใส่ดอกคูณไปเลยครับ ถั่วฝักยาวแล้วก็แคแดงซอมข้างนอกนะครับที่เรา บ้านเรามันออกหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ยอดฟักทองนะครับ นี่ครับเราจะใส่ผสมกันนะครับ แกงส้มจะออกเปรี้ยวหวานนะครับ เราก็ใส่น้ำปลาไปเพื่อตัดให้ได้ความเค็มนะครับ ได้ใช่ได้ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ โอ้น่ากินมากครับเห็นไหมครับ เดือดรสชาติกลมกล่อมครับ มา เราไปรอกินกันเลยดีกว่าครับ เข้ากันแล้วเราก็ นำนี่นะครับดอกคูณนะครับ มาใส่ไปกันเลยครับ นี่มาผสมกันเลยครับ1 กรัม คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เมนูต่อไปนะครับ เราก็จะมาทอดไข่เจียวดอกคูณกันนะครับจะเป็นยังไงเอาไปตามรับชมกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับทอดไข่ ไข่เจียวดอกคูณนะครับ อาหารเช้าวันนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชม มารับประทานกันนะครับ หอมมากเลยครับท่านผู้ชม ไข่เจียวดอกคูณนะครับ มา แกงส้มดอกคูณกับไข่เจียวดอกคูณเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราพร้อมขึ้นตัวแล้วนะครับ ชิมกันเลยดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไงแกงส้มดอกคูณนะครับ กับไข่เจียวดอกคูณนะครับ ดอกคูณสวยๆริมทางนะครับเราเอามาทำอาหารนะครับเอามาแกงส้มนะครับดูสิครับรสชาติว่าจะเป็นยังไงกับการทำอาหารครั้งแรกของ ผมนะครับ ที่แกะเอา ดอกคูณ มาแกงส้มนะครับ แกงส้ม ดอกคูณใส่ปลากระป๋องนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะมารีวิวแกงส้ม ดอกคูณใส่ปลากระป๋องนะครับเราก็จะมาชิมกันก่อนเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง นี่ครับ รสชาติเป็นไง แซ่บนัวครับ แกงส้ม มีกลิ่นไอของน้ำมะขามเปียก ความเปรี้ยว หวานแล้วก็เค็มนะครับแกงส้มนะครับที่เรียกว่าแกงส้มนะครับ ต่อไปเราก็จะมา กินไข่เจียวนะครับ นี่ครับ ไข่เจียวที่เราไปเจียวใส่ดอกคูณนะครับ คำใหญ่ๆครับโตๆครับ ลองมาชิมนะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับ เข้ากันมากเลยครับพี่น้อง เคี้ยวไปมันจะมีกลิ่นไอของ ดอกคูณนะครับ ผสมกับไข่เจียวมันๆครับ เรามากินกับข้าวนะครับคราวนี้ นี่ครับ เน้นๆครับ เมื่อครับผมจะน้ำดู จับนัว กินกับไข่เจียวดอกคูณพอดีครับ อาหารเช้านี้ต้องตบโต๊ะเลยครับ เยี่ยมครับ อร่อยมากครับ แซ่บมากครับพี่น้อง นะครับท่านผู้ชมครับลองเอาไปทำกันดูนะครับ อร่อยจริงๆครับ นี่ครับ แกงส้มดอกคูณของครั้งแรกในชีวิตของผมเหมือนกันนะครับที่ได้กินวันนี้เรามารีวิว ทำแล้วก็กินให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ท่านผู้ชมบางท่านก็ไม่รู้นะครับว่าดอกคูณหรือ ดอกคูณที่อยู่ริมทางสวยๆนะครับมันสามารถทำอาหารได้นะครับ วันนี้ผมก็เลยมาทำแกงส้มดอกคูณใส่ปลากระป๋องดูนะครับ เรามาต่อกันเลยดีกว่าครับ เช้านี้บรรยากาศก็ดีครับ แซ่บมากครับ กินกับไข่เจียวดอกคูณครับ มันมันมากครับ ไข่เจียว ผสม กับดอกคูณใส่น้ำปลาร้าไปหน่อยครับนัวมากเลยครับ สุดเด็ดเลยนะครับ เต็มคำครับ แซ่บ ไข่เจียวแล้วก็ ทอดดอกคูณมีความ มันและอร่อยมากครับ ท่านผู้ชมลองไปลองทำดูนะครับ แกงส้มดอกคูณกับไข่เจียวดอกคูณนะครับ สุดยอดอย่างนี้เลยครับ ใส่ปลาร้านัวๆไปหน่อยนะครับ แม่ ได้ใจครับพี่น้อง อร่อยจริงๆครับ ร้อน ข้าวสวย ดูครับ อร่อยมาก อร่อยจริงๆแซ่บเวอร์ครับ ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ที่ผมได้ทำแล้วได้กินนะครับ ดอก คูณนะครับเอามาแกงส้ม แล้วมันทอดไข่เจียวนะครับ ผมไม่คิดว่าดอกคูณมันจะกินได้นะครับ ไม่เคยรู้มาก่อน เพิ่งรู้เนี่ยครับมาถาม แม่เขาบอกว่ามันกินได้นะครับ ก็เลยลอง เอามาทำแกงส้มแล้วก็ไข่เจียวเพื่อมารีวิวให้ท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยกินหรือยังไม่เคยทำนะครับ ลองมากินแล้วลองมาทำกันดูนะครับว่าสุดยอดอย่างนี้เลยครับ ดอกคูณ มาช่วยในเรื่องของ คลายร้อนด้วยนะครับกระหายน้ำ แล้วก็เป็นยาระบายอ่อนๆนะครับ เต็มคำครับ แกงส้มดอกคูณครับ สุดๆครับ แตกปลาของเข้ากันมากเลยครับ อร่อยตบโต๊ะเลยครับ สุดยอดไปเลยนะครับพี่น้อง วันนี้ผมก็ได้มารีวิวดอกแกงส้มดอกคูณใส่ปลากระป๋องนะครับ แล้วก็ไข่เจียวดอกคูณนะครับ หากท่านใดที่ชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ หากท่านที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับฝาก กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาด คลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปนะครับ หากท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านนะครับ จะให้ผมไปทำอะไร โปรดคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วผมจะไปทำอะไรจะลงคลิปอะไรโปรดติดตามผมด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ พบกัน EP หน้านะครับ